ครับสวัสดีครับ
ค่ะได้รับการยืนยันจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ปริญญาเทวานฤมิตกุลรองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาของธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตที่ดูแลที่พักพิงในขณะนี้ด้วยนะคะถึงแนวทางการรับมือก็มีแผนการรับมือในกรณีที่น้ำท่วมเข้าไปในพื้นที่ของมหาวิทยาลัยค่ะซึ่งทางมหาวิทยาลัยนั้นได้เตรียมการรับมือเอาไว้แล้วนะคะขณะที่งานพระราชพิธีอภิเษกสมรสของสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นำเกลวังชุกนั้นผ่านไปแล้วด้วยพิธีที่เรียบง่ายค่ะโดยมีแขกผู้มาร่วมงานแล้วก็มีพระญาติพระสหายสนิทและผู้แทนจากสถานทูตใน Bhutan เท่านั้นแต่ว่าขณะเดียวกันพระองค์ก็ทรงให้ประชาชนได้เข้าเฝ้าเพื่อชื่นชมพระบารมีของทั้งสองพระองค์อย่างใกล้ชิดด้วยค่ะติดตามจากคุณ Chairat Thomya รายงานจากเมืองปูนาคาประเทศ Bhutan ค่ะ
ครับคุณปริญญาครับที่เห็นอยู่ทางด้านหลังของผมนี้ก็คือซองแห่งปูนาคานะครับซึ่งใช้เป็นสถานที่ในการจัดงานพระราชพิธีอภิเษกสมรสในวันนี้ซึ่งซองนั้นมีความหมายหมายถึงป้อมปราการวัดและก็ปราสาทในสถานที่แห่งเดียวกันนะครับเหตุผลที่จะต้องเลือกปูนากาแทนที่จะจัดพระราชพิธีที่กรุงทิมพูเนื่องจากว่าปูนากาแห่งนี้เป็นเมืองหลวงเก่านะครับเป็นศูนย์กลางทางด้านการเมืองวัฒนธรรมนะครับและศาสนานอกจากนั้นนะครับสิ่งที่สำคัญก็คือยังเป็นที่เก็บร่างของบิดาแห่ง Bhutan แล้วก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับที่คู่บ่าวสาวจะต้องได้รับพรจากผู้ก่อตั้งประเทศ Bhutan ครับ จุดที่สำคัญที่สุดของพระราชพิธีในครั้งนี้นะครับก็คือการทำพิธีต่อหน้าจับตรุงชาวังนำเกลบิดาของ Bhutan ซึ่งเป็นผู้สร้างประเทศและสร้างซองแห่งนี้ขึ้นมาเมื่อปี 2180 นะครับโดยร่างของท่านยังคงถูกเก็บอยู่ที่นี่โดยสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมีซิงเยวังชุกพระราชบิดาของสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมีเคเซอร์นำเกลวังชุกได้อัญเชิญมงกุฎจากแท่นบูชาของท่านจับตรุงมาสวมบนศีรษะของนางสาวเจซุนเพมาทำให้พระกุมารอายุ 21 ปีบุตรสาวของนักบินคนนี้ได้เป็นสมเด็จพระราชินีเจซุนเพมาวังชุก
ད ལྟོ ནཱ མི དབང མངའ བདག རིན པོ ཆེ མཆོག
หลังจากนั้นทั้งสองพระองค์ก็ได้เสด็จออกอย่างลานกว้างกลางซองนะครับเพื่อทำพิธีแต่งงานโดยมีสมเด็จพระสังฆราชเจเคนโปเป็นผู้นำสวด โดยงานพระราชพิธีอภิเษกสมรสครั้งนี้ไม่ได้มีการเชิญสมาชิกพระราชวงศ์หรือประมุขของประเทศนะครับมีเพียงแต่พระญาติและพระสหายที่ใกล้ชิดเท่านั้นและก็มีจำนวนไม่น้อยที่เป็นคนไทย ในขณะที่ความงดงามของสมเด็จพระราชินีเจตซุนในวันนี้นะครับเป็นการถวายงานของช่างแต่งหน้าชาวไทยคุณพรวิสิทธิ์สุขารมหรือว่าคุณป๊อกที่ได้ให้สัมภาษณ์กับไทย PBS นะครับถึงความประทับใจที่ได้ถวายงานสมเด็จพระราชินีและได้เข้าเฝ้าสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่อย่างใกล้ชิด
ท่านดูค่อนข้างจะ
ทันสมัยอะค่ะ ค่อนข้างจะทันสมัยเลยทีเดียวค่ะ จริงๆพอเรา make up เสร็จเนี่ยท่านจะเดินเข้ามาดูทุกครั้ง แล้วก็ให้กำลังใจพระราชินี ว่าแบบดูน่ารักนะสวยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกครั้งแล้วก็ให้กำลังใจเรา
หลังจากเสร็จสิ้นงานพระราชพิธีสมเด็จพระราชาธิบดีและสมเด็จพระราชินีก็ได้ให้ประสบนิกรเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทอย่างใกล้ชิดและทรงมีพระราชปฏิสันถานกับกลุ่มนักข่าวต่างชาติที่ถามพระองค์ว่าทรงมีความสุขไหมซึ่งพระองค์ทรงถามตอบว่าแล้วคุณล่ะแต่งงานหรือยังการแต่งงานมันคุ้มค่าและจากนี้จะเสด็จพระราชดำเนินไปตามเมืองต่างๆใน Bhutan
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
Your Highness, what's it like to be married?
Lovely to meet you here. <laughs>
Are you happy?
Are you married?
No, I'm not. I'm sorry.
Well, it's worth trying it yourself.
Is there a honeymoon? Will you go for a honeymoon?
Yes, definitely. But within the country, we're going to travel through all the districts, get to meet the people. And I must thank the people for all their good wishes.
Congratulations.
Thank you. Congratulations.
Congratulations.
สวัสดีครับ สวัสดี
ผู้ใกล้ชิดสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เปิดเผยว่าพระองค์ต้องการให้ประชาชนได้รู้จักพระราชินีเหมือนกับที่รู้จักพระองค์และก่อนหน้าพระราชพิธีอภิเษกสมรสพระองค์ก็ได้ทรงพาสมเด็จพระราชินีออกเยี่ยมเยียนประชาชนตลอดเวลา จากนี้ต่อไปเรื่องราวความรักของทั้งสองพระองค์ก็จะเป็นตำนานใน Bhutan นะครับโดยมีรายงานว่าสมเด็จพระราชาธิบดีทรงตรัสกับนักเรียนที่โรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับว่าพระองค์ทรงพบกับสมเด็จพระราชินีตอนที่พระองค์ทรงมีพระชนมพรรษาได้17 ชันษาและตอนนั้นสมเด็จพระราชินีมีพระชนมพรรษาได้7 ชันษาซึ่งก็พบกันในงานปิกนิกของครอบครัวนะครับโดยสมเด็จพระราชาธิบดีทรงตรัสนะครับว่าพระองค์ทรงคุกเข่าและก็บอกกับสมเด็จพระราชินีว่าถ้าเราโตขึ้นยังเป็นโสดและไม่ได้แต่งงานและถ้าเจ้าโตขึ้นยังเป็นโสดและไม่ได้แต่งงานและยังมีความรู้สึกที่ดีต่อกันเราจะขอเจ้ามาเป็นภรรยาและคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้ในวันนั้นวันนี้เป็นความจริงแล้วครับคุณปรินามัยครับ